สวัสดีครับผมผู้ชมคุณผู้ชมครับตอนนี้ทางแอดมินได้ปล่อย spoil อัปเดตผลปีศาจใหม่เข้ามาแล้วนะครับทุกคนเราไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับทุกคนนะ วิดีโอคลิปนี้สนับสนุนโดยบอกบักโบร้านบริการขาย ไอ ดี ไก่ตัน map Blox Fruits ราคาเริ่มต้นแค่หนึ่งบาทบริการขาย ไอ ดี ไก่เพชร map Anime Adventure ราคาเริ่มต้นแค่เก้าบาทใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับผมนะครับเข้าสู่ intro เชดเค โอ้ โคตรจับ สวยเวอร์ skill นี่ น่าจะเป็นประกายแสงวานแบบสีเขียวเท่ๆจับๆว้าว กระโดดย่ำกระหม่อมก็มาคุณดู นี่ เอาเรื่อง เฮ้ย ตีธรรมดาได้เหมือนผลคิซึเนะเลย เอาเรื่องอยู่นะ แต่ว่ามันแอบคล้ายๆเฮ้ย skill นี้ คล้ายๆผลช้างป่ะคนดู skill เมื่อกี้เนี่ย นี่ดูดเข้ามา ดูดแล้วก็แทก เฮ้ยมีรูปฟันด้วย อ๋อกัดแล้วก็ฟาดลงพื้นนะครับ นี่ เอาเรื่องจัดตอนนี้ยังอยู่ใน intro อยู่นะทุกคนนะ โอเคเสียงผมก็ไม่ค่อยมีด้วยนะครับ <laughs> อากาศคือเปลี่ยนแปลงโอ้โหโคตรหนาวเลยคนดู ที่บ้านใครกี่องศาก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับเฮ้ยมี stack อยู่ที่หัวด้วยคนดู ผู้ชมเห็นไหมครับติดสถานะด้วยนะ เอาเรื่องมา มาดู skill กันนี้จะเป็นยังไง แอดมินก็พูดอยู่นะครับตอนนี้ Z นี่คือ skill Z อ๋อ ปล่อยคลื่นออกไปนะครับทุกคนเนี่ย นี่ อ๋อขอแค่ปล่อยผ่านก็โดน damage นะทุกคนนะ ปล่อยเป็นคลื่นรูปฟันเป็นแนวเส้นตรงครับนี่ครับ ชึบน่าจะเล่นง่ายอยู่คนดูผมว่าสายสแปมถูกใจสิ่งนี้ skill X ดูดเข้ามาแล้วก็กระแทก คล้ายๆผลสั่นเลยว่าคนดู <laughs> เออ ดูด กระแทกออกไป เอาเรื่องดูด อ๋อก็คือหันหน้าไปตรงไหนก็กระแทกออกไปตรงนั้นนะทุกคน ดูดดันออกไป โอเค skill X มันจะมีระยะของมันอยู่นะครับไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะ ดูดแล้วก็ดัน หืม พุ่งกระแทกเหรอ โอเค เหมือนเป็นแบบเงาไดโนเสาร์ปะ พุ่งชนอย่างเงี้ย อ๋อ นี่ ว้าว หึ ผมว่าแอบคล้ายๆผลช้างอยู่นะ skill F เนี่ย <laughs> แอบคล้ายๆกันนะคนดู เหมือนเอาผลคิซึเนะกับผลช้างมารวมกันน่ะ เออ นี่ มีหางมีอะไรเหมือนกันด้วย ยำประจอม นี่ นี่ไง ตีธรรมดาเหมือนคิซึเนะเลยคนดู ดูดิ โอ้โห ตีตีตี อ๋อ ตอนแปลงร่างทำ damage ด้วยนะครับทุกคน มันจะกระแทกศัตรูออกไปนะครับ และศัตรูจะติด stack ด้วยนะ เห็นปะ เนี่ย เหมือนจะมีสถานะติดบนหัวนะครับ เป็นรูปไดโนเสาร์นะ เนี่ยเห็นไหม ฐานะ เออ การแปลงร่างก็น่าจะใช้เกรดแบบคล้ายๆของพวกมังกรผมว่า ว้าว ทำไมมันเหมือน skill ผลช้างจังเลยคนดู skill Z แม่งเหมือนผลช้างมาก เนี่ย ปล่อยเป็นคลื่นห้าแฉกไฟคนดูเห็นปะ อ๋อ แต่ว่ามันจะทำ damage ต่อเนื่องนะคนดูเห็นไหมคันนี้ครับ มันจะมีกรงเล็บติดที่ตัวนะครับ อ๋อ skill แม่งคล้ายผลช้างมาก โอ้โห ชิว <laughs> เป๊ะเลยแหละ skill หนึ่งผลช้างเหมือนกันเลย X X ยังเหมือนเดิมนะครับทุกคน ดูดแล้วก็ดันนะครับ เหมือนเดิมนะ อ๋อ แต่รู้สึกว่าน่าจะระยะเพิ่มขึ้นนะครับทุกคน จากที่ยังไม่แปลงร่างนะครับ ดันขึ้นฟ้าไม่ไป ดูด โอ้โห นึกว่าเครื่องดูดฝุ่น ดัน โอเค ดูดแล้วก็ดันออกไป กัด นี่ กัด นี่ กัดแล้วเหวี่ยงเหวี่ยงแล้วกระแทกลงพื้นนะทุกคน ชึบชึบชึบตุ่ม เอาเรื่อง อืม จริงปะล่ะ นี่แน่ จุ่ม โอเค ประมาณนี้ skill C skill F หึ ใหญ่ขึ้นนะ วงกระแทกใหญ่ขึ้นนะ โห ดูดิ โคตรไกล จูม อารมณ์ประมาณแบบกรงเล็บสายฟ้าปะ จูม เวลา skill C ของกรงเล็บสายฟ้า ย่ำกระจ่อม <laughs> ผมว่ามันน่าจะคล้ายๆผลช้างแหละ มันจะกระโดดลงไปจนกว่าจะถึงพื้นนะ ถ้าไม่ถึงพื้นมันจะไม่หยุดนะ ผมว่าน่าจะอารมณ์เดียวกันเลย skill F นี่ครับ ตีธรรมดา ตีธรรมดานี่คล้ายผลเสือเลยนะครับทุกคนนะ เนี่ย ผมว่าเหมือนเอาหลายๆผลมารวมกันน่ะ ผลช้าง ผลอ่าคิซึเนะ ผลเสือ รวมกันออกมาแล้วเป็นผลนี่ครับ t-rex นะครับทุกคน โอเค เอ็น พี ซี ใหม่ครับทุกคน อ๋อ อัปเกรดเรือเหรอ ทำให้เรือแข็งแกร่งขึ้น มีซ่อมเรือด้วยครับ เชนเช่คนดู ตัดต้นไม้มาซ่อมเรือ อ๋อ นี่อีเวนต์ใหม่ครับทุกคน อีเวนต์คริสต์มาส เหมือนของปีที่แล้วเลยครับทุกคน ถ้าใครเคยเล่นก็น่าจะจำได้นะครับ เป็นอีเวนต์ใหม่นะทุกคน นี่ครับ ก็จะมี เอ็น พี ซี ให้เราแบบ เก็บไอตัว อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ตัว candy อ่ะ เออ เอามาแลกนะครับ นี่ครับ เห็นไหม เหมือนเดิมเลย เป๊ะเลย อ่า ตัวนี้ก็จะแลกเป็น เอ็กซ์ พี คูณสอง อ่า รี stack รีเผา แล้วตัวนี้ก็จะเป็น อ่า แลกของปะ อ่า เหมือนเดิม เหมือนเดิม ก็คือ อีเวนต์ตัวเนี้ย เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับทุกคน ก็จะมีกล่องให้เก็บผลปีศาจเหมือนเดิมนะครับทุกคน ทุกๆหนึ่งชั่วโมงปะ แต่ก่อนก็คือหนึ่งชั่วโมงนะ ก็จะกระเด็นออกมานะครับทุกคน แล้วเราก็วิ่งไปเก็บ แล้วเราก็เปิดนี่ครับ เราก็จะได้เป็นผลปีศาจนะครับทุกคน อีเวนต์เหมือนเดิมเลย โอเค เป็นอีเวนต์คริสต์มาสนะครับทุกคน